ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะ มาติดตามการรายงานข่าวทั้งเว็บเพจ OonSon Udon ค่ะ มื้อนี้มีภาพถ่ายติดวิญญาณมาให้ชมกันค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนำ ภาพที่เห็นอยู่นี่บ่แม่นช่วงประสบการณ์ขนหัวลุกแต่อย่างใด แต่เป็นภาพจากพิธีเผาภูเขาเงินภูเขาทอง ของมูลนิธิส่งเสริมธรรมจังหวัดอุดรธานี หลังจากทางมูลนิธิมีการจัดพิธีทิ้งกระจาด เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้วิญญาณเร่ร่อนและศพไร้ญาติ ณ สุสานปากดงส่งเสริมธรรมจังหวัดอุดรธานีโดยในภาพที่เห็นมีลักษณะคล้ายกับมนุษย์อยู่ในกล่องเพลิง ลุกขึ้นนั่งได้ สร้างความฮือฮาให้แก่ผู้เข้าร่วมพิธีกรรม ถึงจังใดก็ตามโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมของแต่ละบุคคลนำค่ะ ต้องขอขอบคุณมูลนิธิส่งเสริมธรรมจังหวัดอุดรธานีที่เอื้อเฟื้อภาพถ่ายให้แก่ OonSon Udon เรากลับมาติดตามการรายงานข่าวทั้งเว็บเพจ OonSon Udon กันได้ไหมฮอดอุดรเบิง OonSon Udon เด้อสวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน